ผมว่าใครที่ได้ติดตามข่าว BYD ในช่วงหลังๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพวกเขามี playbook ทางธุรกิจที่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ บุกไปตลาดที่ไหนเนี่ยก็สามารถยึดครองตลาดนั้นได้สำเร็จ โดยเฉพาะตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเองนะครับ ที่ไปทั้งบราซิล ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ประเทศไทยเราหรือข่าวล่าสุดก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับทำไมพวกเขาสามารถครองใจตลาดได้แทบจะทุกตลาดนะครับที่พวกเขาบุกเข้าไป ข้อมูลล่าสุดจาก Land Transport Authority หรือ แอล ที เอ ของสิงคโปร์เนี่ย มันแสดงให้เห็นนะครับว่า BYD สามารถขายรถยนต์ได้ถึง สามพันสองร้อย คัน คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ทั้งหมดในสิงคโปร์ในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้นะครับ และที่สำคัญพวกเขาสามารถแซงหน้า Toyota ที่ขายได้เพียง สองพันห้าสิบ คัน และ Tesla ที่ขายได้ ห้าร้อยสามสิบห้า คัน โอ้โห ความสำเร็จนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นก้าวกระโดดอย่างน่าทึ่งมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ ที่ BYD ขายรถในสิงคโปร์ได้เพียงแค่ สาม คันเท่านั้น วันนี้จะมาชวนคุยกันในเรื่องนี้นะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับ และนี่คือรายการ Geek Daily นะครับ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจ เทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึงอุตสาหกรรมยานยนต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะแบรนด์ BYD นะครับ ผมเล่าไปในหลายๆ อี พี นะครับ พวกเขามี Playbook ทางธุรกิจที่น่าสนใจมากๆนะครับ ในการบุกเข้าไป และใช้วิธีการคล้ายๆคลึงกันหมดในบราซิล ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ไทย หรือประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงสิงคโปร์นะครับ ข่าวล่าสุดที่สามารถทำยอดขายแซงหน้า Toyota ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเพิ่งเห็นข่าวช็อกในประเทศไทยนะครับ ยอดจองงานมอเตอร์โชว์เมื่อช่วงต้นปีนะครับ BYD สามารถทำยอดจองแซงหน้า Toyota ได้สำเร็จ แม้ยอดจองเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพอะไรชัดมากนักนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องมาดูยอดจดทะเบียนที่แท้จริงนะครับ แต่การที่ Toyota ครองตำแหน่งมาหลายสิบปีนะครับ กับผู้นำอยู่ดีๆถูกแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเกิดมาเพียงแค่ สอง ปีนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้ามันนานแล้วนะครับ แต่ความจริงเนี่ยมันเพิ่งมานะครับ แต่พวกเขาสามารถทำได้ถึงขนาดนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นอย่างมากนะครับ และสิ่งที่ BYD ทำเนี่ยมันเป็นการทำซ้ำกับทุกๆที่ที่พวกเขาบุกไปนะครับ ยอดขาย BYD ในสิงคโปร์เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับ ตอนแรกเนี่ยขายได้เพียง สาม คันในปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขายได้ แปดสิบเก้า คัน ปี สองพันยี่สิบสอง ขายได้ เจ็ดร้อยแปดสิบหก คัน ปี สองพันยี่สิบสาม ขายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก คัน ในขณะที่ยอดขายของ Toyota ในสิงคโปร์นะครับ พวกเขาค่อนข้างคงที่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน คันต่อปี ส่วน Tesla แม้จะมียอดขายเพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้รวดเร็วเหมือนกับ BYD ทำนะครับ ก็ต้องบอกว่าความสำเร็จของ BYD เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยเป็นเรื่องบังเอิญอยู่แล้วนะครับ มันเป็นผลมาจากกลยุทธ์สงครามราคาของพวกเขานั่นเองนะครับ ศาสตราจารย์ลอเรนซ์โลจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ยก็อธิบายว่าเรื่องของ Economy of Scale นะครับที่บริษัทผู้ผลิตจากจีนสามารถที่จะทำให้ราคาสินค้าลดลงเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ แน่นอนว่าแบรนด์ BYD เป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในจีน และเป็นรถ อี วี ที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับ ศาสตราจารย์ลอเรนซ์เนี่ยก็ได้กล่าวถึงการสร้างโรงงานขนาดใหญ่เพื่อผลิตรถจำนวนมาก มันช่วยลดต้นทุนต่อคันนะครับส่งผลให้รถ อี วี ของ BYD มันกลายเป็นผลิตภัณฑ์ระดับเริ่มต้นสำหรับตลาดแมสได้สำเร็จ รองศาสตราจารย์เรมอนอ่องจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ก็เสริมนะครับว่า หากมีการเปรียบเทียบราคาของรถ BYD ระดับเริ่มต้นทั่วไปกับ Tesla จะเห็นได้ว่า BYD เนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันและราคาสูงมากๆนะครับ และนั่นมีผลต่อผู้ซื้อรถยนต์นะครับ มันจึงทำให้ส่วนแบ่งการตลาดของพวกเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ในขณะที่ Tesla เนี่ยมาพร้อมกับคอนเซปต์ที่เรียบง่ายกว่านะครับ ซึ่งได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ชื่นชอบเทคโนโลยี แต่ BYD เนี่ยกลับตอบโจทย์ผู้ใช้ที่หลากหลายกว่า มียูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ ดาเรนยูง ก็มีการวิจารณ์รถยนต์ อี วี ในช่อง YouTube ของเขาว่า BYD เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งผมว่าในตลาดประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะครับ สมมุติ คนที่จะเปลี่ยนใจไปเปิดใจให้กับรถยนต์ไฟฟ้า แบรนด์แรกที่พวกเขานึกถึงก็ต้องเป็นแบรนด์ BYD อย่างแน่นอนนะครับ ยิ่งในประเทศไทยเนี่ยศูนย์บริการเยอะมากๆนะครับ แม้มันจะมีข่าวเชิงลบอยู่บ้างนะครับ เราจะเห็นได้ว่าข่าวเชิงลบมีมาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องอะไรรอนานการบริการไม่ค่อยดี ศูนย์ไม่มีความเชี่ยวชาญ แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่า แบรนด์รถยนต์ใหม่ๆที่เพิ่งเปิด ผมว่ามันก็เจอปัญหานี้เช่นเดียวกันนะครับ ลองย้อนกลับไปยุคที่ Toyota เพิ่งเข้ามา นิสสันเพิ่งเข้ามาในช่วงแรกๆ มันก็มีปัญหาเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า เราอาจจะไปวิจารณ์เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันอยู่มานานแล้ว ทั้งที่จริงเนี่ย พวกเขาเปิดมาแค่สองปีนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการรับรู้ของผู้บริโภคที่มีต่อแบรนด์จีนเนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ยุคของสินค้าผลิตในจีนดูเป็นของไร้คุณภาพเนี่ยมันได้จบลงไปแล้วนะครับ ลองคิดดูนะครับ iPhone โดรน ดี เจ ไอ MacBook หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ผลิตภัณฑ์ทางด้านเทคโนโลยี ส่วนใหญ่เนี่ยผลิตในประเทศจีนทั้งหมดนะครับ และสินค้าที่ผลิตในจีนเนี่ยกำลังเริ่มได้รับการยอมรับว่ามีคุณภาพเมื่อเวลามันเริ่มผ่านพ้นไปนะครับ BYD เนี่ยสามารถทำได้ดีในเรื่องนี้นะครับในการก้าวข้ามอุปสรรคที่ยากมากๆ ในการทำให้แบรนด์ไม่เพียงแค่ได้รับการยอมรับ แต่ว่าต้องได้รับความไว้วางใจด้วยนะครับ ผู้บริโภคเนี่ยคิดมากนะครับในการซื้อรถยนต์มันไม่ใช่ที่จะตัดสินใจกันง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะหากแบรนด์ไม่เป็นที่น่าเชื่อถือ การศึกษาในปีนี้โดยบริษัทสื่ออย่างคาม่านะครับ แสดงให้เห็นว่าในหมู่เจ้าของรถยนต์ในสิงคโปร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไว้วางใจแบรนด์รถยนต์ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งรวมถึงทั้งรถไฟฟ้าและรถยนต์แบบใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในด้วยเช่นกัน ศาสตราจารย์ลอเรนซ์เนี่ยยังกล่าวถึงกลยุทธ์ทางการตลาดของ BYD ด้วยนะครับว่า การเพิ่มจำนวนโชว์รูมและตัวแทนจำหน่ายในสิงคโปร์เนี่ยมันมีผลอย่างมากต่อการเข้าถึงลูกค้านะครับ พวกเขาตั้งศูนย์โชว์รูมอยู่ตรงกลางใจกลางธุรกิจการเงิน ตัวอย่างนะครับในสิงคโปร์ไปที่ Suntec City เนี่ยก็มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่นั่นนะครับ ตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์หลายแห่งเนี่ยอยู่ใกล้สถานที่ทำงาน บางแห่งก็อยู่ในเขตที่พักอาศัยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นกลยุทธ์ของพวกเขาอยู่แล้วนะครับ ก็คือทำให้ลูกค้ารู้สึกสะดวกสบายในการซื้อ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปหา BYD นะครับ แต่ว่า BYD กำลังตามหลอกหลอนไปทุกพื้นที่อยู่ในหลาย ๆ ประเทศในตอนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแบรนด์ BYD เนี่ยก็โดดเด่นขึ้นมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ รถโดยสารไฟฟ้า BYD เนี่ย ก็มีการเริ่มวิ่งบนถนนในสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาบริษัทเทคโนโลยีท้องถิ่น บริษัทอย่าง Grab นะครับประกาศแผนขยายกองรถ อี วี ด้วยรถยนต์ BYD สูงถึง ห้าหมื่น คันทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สุดท้ายแล้วเนี่ย BYD ก็จะอยู่ในทุกๆที่นะครับ และกำลังเป็นแบรนด์ใหญ่ที่กำลังแพร่หลายเป็นอย่างมากนะครับ พวกเขาไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นแบรนด์พรีเมียมนะครับ แต่เน้นไปที่ปริมาณ เน้นการรับรู้นะครับ พวกเขากำลังพิชิตตลาดทั้งหมดอย่างแท้จริงในตอนนี้ก็ว่าได้นะครับ ความสำเร็จของ BYD เนี่ยมันก็ได้เปิดทางให้แบรนด์รถไฟฟ้าจากจีนรายอื่นๆ เข้ามาในตลาดสิงคโปร์เช่นเดียวกันนะครับ แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะยังไม่แพร่หลายเท่า BYD แต่ก็กำลังมีเทรนด์ที่เกิดขึ้นนะครับ แบรนด์จีนได้รับการยอมรับมากขึ้นในประเทศสิงคโปร์ XPeng เองเนี่ยขายรถไฟฟ้าได้ สองร้อยหกสิบ คันในปีนี้นะครับ นับถึงเดือนเมษายน เทียบกับ สามร้อยสามสิบหก คันตลอดทั้งปีที่แล้วนะครับ จี เอ ซี เนี่ยมียอดจดทะเบียน สองร้อยหกสิบสาม คันในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้ เทียบกับ สามร้อยสิบ คันในปีที่แล้วนะครับ ส่วน Zeekr ขายรถยนต์ได้ เก้าสิบเก้า คันในปีที่แล้ว และได้ขายไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด คันในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้ ก็ต้องบอกว่าความสำเร็จของ BYD ในสิงคโปร์เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ แต่ว่า มันกลายเป็นกระแสที่เติบโตไปทั่วโลกของบริษัท ข้อมูลล่าสุดจากปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแสดงให้เห็นว่า BYD ยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยด้วยยอดขาย สองหมื่นเจ็ดพันห้า คันนะครับ คิดเป็น สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งการตลาดทั้งหมด จากบริษัทที่เริ่มต้นเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบัน BYD ได้กลายเป็นผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่ครบวงจรนะครับ มีการพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของตัวเอง เช่น Blade Battery ที่มีความปลอดภัยสูง และสามารถกักเก็บพลังงานได้มากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยเราเองเนี่ย BYD ได้ลงทุนกว่า สองหมื่น ล้านบาทในการสร้างโรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่นิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะครับว่าจะสร้างการจ้างงานมากกว่า หนึ่งหมื่น ตำแหน่งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความสำเร็จของ BYD ในสิงคโปร์เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์โลกนะครับ มันไม่เพียงแค่การเปลี่ยนผ่านจากเครื่องยนต์สันดาปภายในสู่พลังงานไฟฟ้าเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงในทัศนคติของผู้บริโภคที่มีต่อสินค้าจากประเทศจีน การที่บริษัทจีนอย่าง BYD สามารถแข่งขันและเอาชนะแบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่มีประวัติยาวนานอย่าง Toyota ในตลาดที่มีความซับซ้อนมากๆอย่างสิงคโปร์เนี่ย โอ้โหมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆนะครับว่าผู้บริโภคในปัจจุบันเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณค่าและนวัตกรรมมากกว่าภาพลักษณ์ของแบรนด์แบบยุคเก่านะครับ ในขณะที่โลกเรากำลังเร่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่การขนส่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น บริษัทอย่าง BYD เนี่ยที่มุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย พวกเขาอาจจะมีความได้เปรียบเหนือผู้ผลิตรถยนต์แบบดั้งเดิมนะครับ ที่ต้องมีการปรับตัวจากการผลิตรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายใน และการเปลี่ยนแปลงนี้เองเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในสิงคโปร์นะครับแต่มันกำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะในประเทศไทยเราเองนะครับที่ BYD กำลังมีบทบาทสำคัญในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเช่นกัน ความสำเร็จของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับเปลี่ยนดุลอำนาจในอุตสาหกรรมยานยนต์โลกครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ย BYD ไม่เพียงแต่เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโต แต่พวกเขายังเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านเทคโนโลยีการตลาดและทัศนคติของผู้บริโภคที่มันกำลังเกิดกระแสขึ้นทั่วโลกในขณะนี้นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ BYD ในประเทศสิงคโปร์ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับข้อมูลของพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก ซี เอ็น เอ Headline Mag เว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ